ครับผม ต้มไก่ครับนี่ มนตรีสายฮาครับ ต้มไก่ไหว้ครับผม ครับ ซื้อเขาประมาณตัวหนึ่งอะ250 บาท ตัวหนึ่ง แต่อันนี้เขาซื้อไก่สดมาต้มเอง ตัวหนึ่งประมาณ 2 โลกว่า ซื้อสดเขามาตัวหนึ่งก็ประมาณ 200 ประหยัดได้ประมาณตัวละ 50 บาท ครับ ต้มเองเลย ทั้งหมดต้มเก้าโตครับ ต้มเก้าโต นี่สุกแล้วครับ สุกแล้ว กำลังลง ลงอีกห้าโต มื้อนี้มื้อสารทจีนครับ นี่ ใส่แต่น้ำเปล่าๆ ข่าตะไคร้ ใบมะกรูดแค่นี้ครับ ซีอิ๊วดำบ่ต้องใส่ เพราะว่าบ่ได้ต้มเป็ดพะโล้ ครับ ตัวสุดท้าย ห้าเก้าตัวนี้ประมาณแต่ละพัน เกือบ 2,000 ครับผม เกือบ 2,000 ก็ซื้อเขาประมาณ 3,000 กว่าบาท น้ำต้องท่วมนะครับเด้อ ไฟแฮงบ่ได้ เดี๋ยวไก่มันสิแตก มันสิยุ่ย ครับ งามบ่ครับ สีสัน นี่ สี่โต ไปไหว้เจ้าในบ้าน ไหว้เจ้าในบ้านแล้วก็ไปไหว้อยู่ศาลเจ้าแป๊ะกง สองที่ครับ สองหม่อง ไหว้ศาลเจ้าแป๊ะกง มีไหว้ในบ้าน มีเหล้า มีผลไม้ มีไก่ มีเป็ด คนไหว้ชุดใหญ่ก็เป็ด ไก่ หมู เหล้า ผลไม้ สวยๆ เลย โอ้ ต้มได้งาม ครับ ผึ่งไว้สักพักให้มัน เอาไปห้อยไว้ครับ ห้อยไว้ให้มันเย็น ถ้าคนเขาขายเขาจะไปทาน้ำมันนะครับนี่ เอาน้ำมันไปทา ทา ทา ทาให้มันเงา แต่นี่เขาบ่ได้ไปขาย เขาต้มเองบ่ต้องทา ครับ ไก่ก็ซื้อมาจากร้านนี้แหละครับนี่ อิสลาม นี่ครับ เดี๋ยวจะมาห้อยนี่ ครับ มนตรีสายฮา
ว่าถามก็เป็น
ขอบคุณครับผม